สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ใกล้จะเป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว อีกสัก ไม่กี่นาทีก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านก็ ท่านใดที่ ทำงานทำการอยู่ก็คงจะได้หยุดพักรับประทานอาหารมื้อกลางวันกันนั่นเอง นะครับผม ในช่วง ที่ใกล้จะหยุดพักรับประทานอาหารนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนนำพาท่านมาชมของดีของวิเศษ ที่ โด่งดังในยุคปัจจุบัน แล้วก็น่าเสาะแสวงหา เพราะว่าในอนาคตนั้นอาจจะราคาเช่าบูชานั้นจะแพงสูงเร็ว แล้วก็ก่อนที่จะมีของ ฝีมือออกระบาดสัตว์กระจายในอนาคตข้างหน้านู้นนั่นแหละครับผม สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่จะขออนุญาตนำเรียนแนะนำในช่วงนี้ จัดอยู่ในประเภทของเครื่องรางของขลังนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นวัตถุมงคลประเภท พระเครื่องก็จะอยู่ในหมวดของพระเครื่อง ถ้าจะไม่ไม่เกี่ยวกับพระเครื่องก็มักจะเป็นพวกเครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นตะกรุดก็ดี เขี้ยวเสือ ประหลัดขิก หรือว่ารูปพิมพ์ทรงต่างๆที่หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านร่ำเรียนมาแล้วก็แผ่พลังจิต ในวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนั้นๆนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็จะขอนำพาท่านมาชมเครื่องรางของขลัง ที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาแต่ในอดีตนั่นก็คือ หนุมาน หนุมานนั่นเอง หนุมานนี้ก็เรียกว่าเป็น มีชื่อเสียงโด่งดังใน วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์มาแต่โบราณกาลนะครับผมเรียกว่าเป็นทหารเอกของพระรามนั่นเอง หนุมานนั้น ถ้าเรา เคยอ่านเรื่องหรือว่าเคยชมเรื่องรามเกียรติ์ก็จะเห็นว่ามีฤทธิ์มากนะครับผม มีฤทธิ์แยะ หาวเป็นดาวเป็นเดือน ฆ่าก็ไม่ตายอะไรประมาณนี้ได้รับมอบหมายภารกิจการงานใด ก็มักจะประสบความสำเร็จ นั่นเองนะครับผมและนอกนั้นก็ยังมีเมตตามหานิยม อยู่ในตัวหนุมานเองด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้อง กับหนุมานนั้นที่โด่งดังในอดีตเช่นของหนุมานของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อสุน วัดสารกุล ปากเกร็ดเมืองนนทบุรี โด่งดังมาแต่อดีตนะครับผมปัจจุบันนี้ก็ จะเรียกว่ากลายเป็นตำนานไปแล้วก็ได้ ราคาเช่าหาบูชานี้ จับไม่ลง นะครับผมเป็นตำนานไปนานแล้ว สำหรับหนุมานที่ ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็นหนุมาน ยุคปัจจุบันนี้นี่เองที่ เข้มขลังและก็น่าเสาะแสวงหาน่าเช่าบูชานั่นเอง เป็นหนุมานมหาปราบนะครับผมชื่อว่าหนุมาน มหาปราบ รุ่นแรกของ ท่านพระครู สารธรรมนิเทศหรือท่าน พระอาจารย์ทินวรจิตโต วัดชายนาเมืองเพชรบุรีนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกนี่ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า ลูกหัวปี นะครับอะไรที่ออกมารุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกสร้างครั้งแรก มักจะได้รับความนิยม อย่างสูงสุดนั่นเอง เพราะว่ามีความเชื่อถ้าเป็น ลูกคนแรก ก็มักจะตั้งใจทำมักจะเรียกว่าทนุถนอมตั้งใจทำอย่างดี ดูแลอย่างดีนั่นแหละครับลูกคนแรก วัตถุมงคลที่เป็นรุ่นแรกก็เช่นกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองทำให้ย้อนนึกถึง หลวงพ่อหลวงปู่เกจิอาจารย์ดังในอดีตเมืองเพชรนี่แหละครับผมคือท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พอปรากฏว่าเหรียญของท่านนั้นมีประสบการณ์ มากมายโด่งดัง ทะลุฟ้าทะลุดินในยุคนั้นแหละครับผมถึงต่างประเทศเลย คนก็พากันหลั่งไหลเข้าไปวัดเขาบันไดอิฐไปกราบหลวงพ่อแดงจะไปขอ วัตถุมงคลหลวงพ่อแดงนะครับผม ปรากฏว่าท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องหา ทางหลบไปพักผ่อนในถ้ำเขาบันไดอิฐนั้น บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็พอทราบว่าท่านพักอยู่ในถ้ำก็ เข้าไปกราบท่านถึงในถ้ำเพื่อจะได้ไปขอเหรียญวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกนี่แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั้นท่านก็เมตตาสูงนะครับผมท่านก็บอกว่าทุกรุ่นนี้ท่านทำ อธิษฐานจิตปลุกเสกเหมือนกันหมดทุกรุ่น ถ้าต้องการจะเอาแต่รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกก็นั่งอยู่นี่อย่างไรล่ะ นั่นแหละครับทุกคนก็ตกตะลึงพึงเพลิด เพราะว่าไปขอรุ่นแรกรุ่นแรกท่านก็ท่านก็ชี้ไปที่องค์ท่านแหละครับผม รุ่นแรกก็นั่งอยู่นี่ไงล่ะ นะครับ แล้วท่านก็เมตตาลงไปในย่ามแจกวัตถุมงคล เรียกว่า ชื่นอกชื่นใจ ทุกๆคนค่อยๆกราบลาท่านกลับไปนั่นแหละครับผมเป็นความสุขเป็นอาหารทิพย์นั่นเอง นะครับผม สำหรับหนุมาน ปราบไพรีรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ทิน แห่งวัดชายนาเมืองเพชรบุรีนี้ก็เช่นกัน นะครับผมท่านทำด้วยความพิถีพิถัน นะครับผมเพราะว่าไม่ได้สั่งโรงงานทำนั่นเองถ้าโรงงานทำนี่ง่ายนะครับผมแต่ที่แฮนด์เมดทำขึ้นมากับมือนี้ ก็เรียกว่าพิถีพิถัน กว่าจะใช้ เวลานี้ก็พอสมควรนั่นเอง นะครับผม วัตถุมงคล หนุมานปราบไพรีรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ทินวัดชัยนานั้น สร้างกันด้วยกันหลายเนื้อนะครับผม แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกเรียกว่ายิ่งใหญ่นั่นเอง นะครับผม ท่านปลุกเสกในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเวลาเย็นปลุกเสกในโบสถ์วัดชายนานี่นี่เองนะครับผม ในช่วงนั้นจะมีปี สองห้าห้าเก้า เนี่ยแหละครับมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆแล้วก็ร่ำเรียนสายทางด้าน หนุมานนี้ ยานสูงๆอยู่หลายรูปหลายท่านเหมือนกัน ที่มาร่วมพิธีพิธีพุทธา ปลุกเสกหนุมานรุ่นนี้นะครับผม เช่น ท่านหลวงพ่อชวน วัดเขาปากช่อง อย่างนี้แหละครับท่านหลวงพ่อชวนนี้ก็เป็น ประธานในการจุดเทียนชัยนั่นเอง นอกจากนั้นองค์ที่มาร่วมปลุกเสกหนุมานปราบไพรีรุ่นแรกนี้ ท่านหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้ง นั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดเนี่ยแหละครับผม ท่านหลวงพ่อคุ้ม วัดปึกเตียนอย่างนี้ ท่านหลวงพ่อพร วัดบางแก้วเนี่ยแหละครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ยแหละครับกำลัง หอมหวนทนลมนะครับ ท่านหลวงพ่อใจวัดพระญาตินี่แหละครับ ท่านพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่อย่างนี้เป็นต้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยอันนี้ท่านก็สายหนุมานมาจากหลวงพ่อดิ่งนู่นแหละครับวัดบางวัวนู่นแหละครับ ท่านหลวงพ่อแอดวัดดีบอนอย่างนี้เป็นต้น ท่านพระมหาสุวัต วัดปอมะกรูดอย่างนี้แหละครับ ท่านพระอาจารย์ ชนิน วัดรัศมีพรหมโพธิโกเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยังมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมแห่งเมืองนครปฐม แล้วก็ท่านพระอาจารย์ทิน วัดชัยนาเนี่ยแหละครับผมมา นั่ง ร่วมพุทธาภิเษกปลุกเสกในงานนี้เรียกว่าพิธีใหญ่นั่นเองนะครับ สำหรับมหา หนุมานมหาปราบ ปราบไพรีรุ่นแรก ของท่าน พระครูสารธรรมนิเทศหรือท่านพระอาจารย์ทินวรจิตโตแห่งวัดชายนาเมืองเพชรบุรีนี้ สร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับผมเช่นมีเนื้อนวะแก่ทองคำอย่างนี้ นะครับเนื้อนวะแก่ทองคำ นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อดีบุกลงยาพิเศษ นะครับผมก็ถือตะกรุดนะครับ ถือตะกรุดทองเหลืองอย่างนี้ เนื้อเงินลงยา นะครับผม สำหรับเนื้อทองคำนั้นสร้างเพียงยี่สิบเก้าตน นะครับผม เลขสองหลักนั่นเองแล้วก็แต่ละ สำหรับหนุมานรุ่นนี้จะมี โค้ด แล้วก็ตอกหมายเลขกำกับด้วยเนื้อดีบุกลงยาพิเศษก็สร้างเพียงห้าสิบตนนะแค่นั้นเอง นะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อเงิน ลงยาสร้างเพียงหนึ่งร้อยสิบสองตน นะครับผมในมือนี้จะถือตะกรุดนะครับมีทั้งตะกรุดทองเหลืองตะกรุดทองคำแท้ก้นนี้ก็จะอุดผงแล้วก็อุดด้วยเม็ดทองแดง นะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อทองระฆัง ลงยาพิเศษก็สร้างเพียงสองร้อยตน มือก็ถือตะกรุดเงินผสมแล้วครับผมจะมีโค้ดและหมายเลขกำกับนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อนวะโลหะ ลงยา เนื้อนวะนี้อย่างองค์ ที่มาประกอบรายการนี้คือเนื้อนวะโลหะลงยา สร้างเพียงห้าร้อยสามสิบสามตน ในมือก็จะถือตะกรุดทองเหลืองแล้วครับผมก้นจะอุดผงอุดเม็ดทองแดง เม็ดทองแดงเสกนี่แหละครับแล้วก็ต่อโค้ดแล้วก็ตอกหมายเลข กำกับเอาไว้ด้วย นะครับกางเกงก็สีขาวนั่นเองนอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อดีบุก ลงยา ทั้งตัวสร้างห้าร้อยแปดตน ถือตะกรุดทองเหลืองนี่แหละครับ ยังมีเนื้อทองระฆังลงยา นะครับผม อย่างนี้เป็นต้น อีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อสำริด ลงยาอันนี้สร้าง หนึ่งพันห้าสิบสาม ตน ในมือถือตะกรุดเงินผสมก้นนี้ก็อุดผงอุด เม็ดทองแดงเสกต่อโค้ดตอกหมายเลขกำกับเช่นกัน สำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้าง หนุมาน ปราบไพรีรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ทิน วัดชายนาเมืองเพชรในครั้งนี้ ก็เพื่อจะได้ รวบรวมปัจจัยที่ญาติโยมเข้ามาทำบุญ ในการเช่าบูชาวัตถุมงคล ในครั้งนี้ นำไปสร้าง พิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อตัด อดีตเจ้าวาดวัดชายนาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ขององค์ท่านเองนี่แหละครับเป็นความกตัญญูความกตัญญูนี้ เป็นสมบัติ สมบัติทิพย์สมบัติของคนดี นะครับผมท่านใดที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นี้ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดี แก่อนุชนทุกรุ่นนั่นเอง นะครับผมก็เรียกว่าเป็นคุณงามความดีเป็นความดีนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวลองลงกล้องดู หนุมานปราบไพรีรุ่นแรกเนื้อนาวะของ ท่านพระอาจารย์ทิน เจ้าอาวาสวัดชัยนาเมืองเพชรบุรีรูปปัจจุบันนี้พร้อมๆกันละครับผม สำหรับภาพนี้ก็เป็นกล่องบรรจุวัตถุมงคล ของวัดชัยนา หนุมานนี่แหละครับผม ก็เป็นตัวหนังสือ แล้วก็ลงทอง อันเป็นสิริมงคลโภคทรัพย์นั่นเอง แถวบนนี้เขียนว่าหนุมาน มหาปราบไพรี รุ่นแรก พระครูสารธรรมนิเทศในวงเล็บทินวรจิตโตนะครับผม วัด ชายนา จอเพชรบุรี นะครับตัวหนังสือสวยนะครับสีทอง ลงทองสวยสดงดงามอันนี้เป็นอักขระขลอมแล้วก็เป็นยันตุนะ นะปัดตลอด ขจัดอุปสรรคทั้งปวงนะเศรษฐีนี่แหละครับผม อักขระนี้สวยงาม นะครับดูแล้วเข้มขลังดีแค่กล่องนี้ก็เข้มขลังแล้วครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ณ อุโบสถ วัดชายนา นะครับผม นี่แหละครับปลุกเสกช่วง ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย นะครับ ห้าสิบเก้า เป็นเลขไทย นะครับผมก็ขอกราบเรียนแล้วครับว่า สำหรับกล่องบรรจุวัตถุมงคล ที่เราเช่าบูชามาจากที่ใดก็ดีนะครับผมในเมื่อถ้าเราเอา วัตถุมงคลข้างในออกไปเลี่ยมแล้วกล่องนี้โปรด เก็บรักษาให้ดีนะครับมันเป็นประวัติศาสตร์กล่องวัตถุมงคลรุ่นนั้นๆด้วย แล้วก็เป็น ประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจแก่ตนเองและอนุชนคนรุ่นต่อๆมาแต่เห็นว่ากล่องก็ยังอยู่ นะครับผม และก็อีกประการหนึ่งในสมัยก่อนนู้น ก็จะมีการ หาซื้อกล่องวัตถุมงคลที่เป็นกล่องแท้ๆเนี่ยแหละครับผม บางคนนี้ก็เอากล่องแท้ซื้อกล่องแท้เพราะเป็นราคาเอาไปบรรจุวัตถุมงคลซึ่งเป็นของแท้ของปลอมนั่นเอง นะครับผม ท่านที่ ใจซื่อมือสะอาดพอเห็นว่ากล่องนี้กล่องแท้ ก็จะเช่าบูชาไปปรากฏว่าข้างในมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเทไปเลยไม่ใช่แท้แล้วครับผมอันนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ โปรดเก็บกล่องวัตถุมงคลทุกชนิดจะเป็นซองเป็นซีลเป็นกระดาษเอกสาร นะครับผม เอาไว้เป็นอนุสรณ์ ประวัติศาสตร์ อนุทินชีวิต ของเราเองด้วย นะครับผมแล้วก็ลูกหลานภายหน้าด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองชม หนุมานพร้อมๆกันนะครับ สำหรับหนุมานตนนี้ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม การแกะแบบแกะลวดลายนั้น แต่งองค์ทรงเครื่อง ครบเครื่องสวยสดงดงาม ในมือนั้นถือตะกรุดทองเหลือง ตะกรุดนี้ก็ตอกโค้ดตก สัญลักษณ์เอาไว้ นะครับผม เป็นตะกรุดที่ท่านพระอาจารย์ทินท่านได้เมตตาจารเอาไว้ แล้วก็ปลุกเสก เพราะสมัยเมื่อท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อตัดท่านยังไม่ละสังขารก็มีท่าน หลวงพ่อพระอาจารย์ทินนี่แหละครับผม จะเป็นมือขวา คอยอาจารย์อักขระเลขยันต์ อยู่ข้างๆหลวงพ่อตัดนั่นเองเพราะฉะนั้นสรรพวิชาต่างๆนี้ ท่านหลวงพ่อตัดนั้นถ่ายทอดไว้หมดเลยนะครับผม ลงยาสีเอาไว้นะครับสีสวยๆสีแดงๆแหละครับผม หนุมานทรงเครื่อง หนุมานนี้ มีพุทธคุณทางด้าน คงกระพัน ชาตรี จะไปประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็จะประสบความสำเร็จ นั่นเอง นอกนั้นยังแฝงไปด้วยเมตตามหานิยมนะครับผมด้านล่างนี้จะลงอักขระ อักขระขอมนะครับ กางเกงสีขาวนี่แหละครับผมเนื้อนวโลหะ ก็กราบเรียนว่าถ้า พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักมีโอกาสเดินทางไปชะอำก็ ไปเมืองเพชรนี่แหละครับ หาโอกาสไปที่วัดชายนาไปร่วมบุญร่วมกุศลกับท่าน หลวงพ่อพระอาจารย์ทินนะครับผม เราจะได้บุญกุศลด้วย ได้ร่วมบุญกับ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นคลื่นลูกใหม่ หอมหวนชวนลมกลิ่นศีลกลิ่นธรรม ของท่านในยุคปัจจุบันเขาเรียกว่าเกจิร่วมสมัยนั่นเอง แล้วก็ ขออนุญาตถ่ายภาพ คู่กับองค์ท่านเอาไว้นะครับผม กลับมาเคหสถานบ้านเรือนไปขยาย ใหญ่ๆ แล้วก็ใส่กรอบสวยๆ เอาไว้ในห้องพระของเรานี้ ลงวันเดือนปีไว้ด้านหลังด้วยลูกหลานหลอนเหลนวันข้างหน้าเห็นเราก็ภาคภูมิใจลูกหลานก็ภาคภูมิใจ ว่า ได้มีโอกาสจะร่วมบุญกับหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์มีพยานมีหลักฐาน ก็คือภาพถ่ายคู่กับหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์รูปนั้นๆก็ขออนุญาตท่านก่อนนะครับ ถ้าท่านเมตตาอนุญาตก็ถ่ายภาพคู่กับท่าน แล้วไปขยายเจิ้งพึ่ง ติดใส่กรอบสวยๆกรอบลุยกรอบไม้โอ๊กน้ำตาลอะไรเงี้ย ไว้ในห้องพระของเรา นะครับผมเป็นความสุขใจด้วยนั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวลองดู วัดขนาดแล้วก็ดูด้านหลังสักนิดนะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังของหนุมาน ปราบไพรีรุ่นแรกชื่อก็บอกนั่นแหละครับผม ศัตรูหมู่มารทั้งหลายนี้มาลายหายไปสิ้นอุปสรรคข้อขัดข้อง ในชีวิต จะมาลายหายไปสิ้น ดูการแกะลวดลายนะครับผม สวยสดงดงามลิดแยะนะครับ ทำอะไรก็จะสำเร็จ หนุมานนี้ ลูกพระพายฆ่าไม่ตายนั่นเอง ชีวิตเป็นอมตะนั่นเอง ดูสร้อยสังวาลนะครับสวยสดงดงาม งามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง ศาสตร์ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ เรียกว่า มาพุทธาภิเษกกันเต็มที่ศิลป์ก็คือศิลปะความงดงามนี่แหละครับตอกหมายเลขกำกับเอาไว้ ห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละครับผม เดี๋ยวลองอชม วัดความเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานแล้วก็วัดความสูงดูพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ฐาน บรรจุผง พุทธคุณเอาไว้นะครับผมแล้วก็เม็ดทองแดงที่เสกเรียบร้อยแล้ว สามเม็ดนะครับ นอกจากนั้นเราต่อโค้ดเอาไว้ ดูที่โค้ดนะครับผมคม ชัด ลึกนั่นเอง คือพระแท้นี้ ทุกอนู รอบด้านรอบองค์นั้นจะต้องคม ชัด ลึกนั่นเองอันนี้ตอกอักษรย่อว่าวชนก็คือวัด ชายนานั่นเอง นะครับผม แล้วยังมี ลงจานไว้ด้วยนะครับที่ฐานที่ก้นนี่แหละครับท่านจะเห็นรอยขูดขีดนี่คือการลง จาน โดยท่าน หลวงพ่อพระอาจารย์ทิน นั่นเอง นะครับผม ดูแล้วเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเอง เพราะว่าดูแล้วทำนี้เป็น handmade ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับผมไม่เหมือนเราก็สั่งโรงงานเพียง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  อันนั้นสะดวกสบายง่ายได้แต่ความซึ้งความคลาสสิก ไม่เหมือน handmade อย่างนี้แหละครับผม เรียกว่าตั้งใจ นั่นเอง นะครับ จะเห็นการจันจานยันนะครับผมเป็นรอยขูดขีดนี่แหละครับ นี่คือลงอักขระลงยันเพิ่มเติมเข้าไปอีกมี option ให้อีกว่างั้นนะครับ เดี๋ยวลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูเส้นผ่าศูนย์กลาง ว่า กว้างเท่าไหร่ ความกว้างของฐานนี้ก็หนึ่งจุด นะครับเซนติเมตร หนึ่งจุดสอง แล้วครับผม หนึ่งจุดสอง ความสูง ตั้งแต่ยอดสูงสุดลงมานะครับผม ฐานขึ้นไปเอาฐานขึ้นไป ก็สามเซนติเมตรโดยประมาณนี้แหละครับผมสามเซนติเมตร สามเซนติเมตรนะครับ สำหรับ ถ้าเราเอาเหรียญบาทเข้ามา เปรียบเทียบตรงฐาน ก็จะโตกว่าเหรียญบาทนิดเหรียญเหรียญบาทจะใหญ่กว่า นะครับ จะเห็นชัดเจนว่าเหรียญบาทนี้ใหญ่กว่า ถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ยังใหญ่กว่านะครับผม ยี่สิบห้าสตางค์ยังใหญ่กว่ายี่สิบห้าสตางค์หรือเหรียญสลึงนั่นแหละครับสมัยก่อนก็เรียกเหรียญสลึง แล้วสมัยก่อนเหรียญสลึงนี้โอ้ใหญ่นะครับ กาลเวลาผ่านมาผ่านมาค่าของเงินนี้เล็กลงเล็กลง นะครับผม เหรียญสลึงยังจะใหญ่กว่า นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับ ท่านที่คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจ คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม หนุมานนี้มีเขี้ยวแก้วด้วยนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องนี้เต็มยศเลยแล้วครับผม เขี้ยวแก้ว ผ้านุ่งสีขาวนะครับ เรียกว่าใช้และโชว์สวยสดงดงามมาก ก็ประมาณหลักร้อยกลางๆไม่เกินพันบาทสำหรับเนื้อนวะในช่วงขณะนี้ นะครับผมอนาคตนี้ต้องแพงแน่ๆ เพราะว่าสร้างไม่ได้มากเลยวัตถุประสงค์ท่านชัดเจนนะครับ จะได้สร้างพิพิธภัณฑ์จะได้ร่วมทำบุญร่วมกับท่านพระอาจารย์ ทินท่านหลวงพ่อพระอาจารย์ทินสร้างพิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อตัด อดีตเจ้าวัดวัดชายนานั่นเอง จะได้ร่วมบุญร่วมกุศล กับหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ซึ่งกำลังหอมหวนทอนลมในกลิ่นศีลกลิ่นธรรมในยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง นะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อตัดวัดชายนาและท่าน หลวงพ่อพระอาจารย์ทินวรจิตโต แห่งวัดชายนา เมืองเพชรบุรีหากแม้นว่า องค์ท่านทั้งสองทราบโดยญาณวิถีอันใดก็ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานะเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลายขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเถินขอจงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเถินขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลด้วยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อตัดวัดชายนาและท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพระอาจารย์ทินวรจิตโต แห่งวัดชายนาเมืองเพชรบุรีด้วยเถิด ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ